สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามากับ deck Stand Alone Fizz ใครที่เป็นแฟนคลับตัวยงนะคะ Runeterra ก็จะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้วนะ ยังไงก็อย่าเพิ่งห่างหายกันไปนะคะ Let's go Fizz ไปก่อน
Oh boy, here I go!
การ์ด spell เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ เรามีกระโดดหลบ ย่า ขึ้นไป attack ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ <laughs> จบ turn รอบที่สองจั่วการ์ด ไม่มีตัวอย่างนั้นเหรอ turn ของฉัน จั่วการ์ด ให้ Fizz ขึ้นไป บวกกับ Stand Alone ถ้าอยู่คนเดียวจะบวกสามสาม Attack ใช้ท่าพุ่งชน หัวเราะแบบนางมันร้าย <laughs> รอบที่สี่จั่วการ์ด มีการ์ด spell เยอะๆดีจะทำให้ Fizz เนี่ย อยู่รอดปลอดภัยได้ เอาเพื่อนขึ้นมา
So pretty.
มาแล้วครับการ์ด spell ดิวสอง all unit
Come back, you guys!
ไม่เป็นไร มีการ์ดประกาศจับ เอาเพื่อนขึ้นมาอีก แล้วก็อะไรอีก ลิงตีฉาบ ไม่นะครับ <laughs> จะฆ่า Fizz น่ะไม่ง่าย เวฟ แล้วก็จบ turn turn ของฉัน จั่วการ์ด ขึ้นไปโจมตี attack มาอีกแล้วครับ <laughs> ยากระโดดหลบแบบดิจิตอล เอาไป แปด damage ตุ้มตุ้ม ยังไม่หมด เอาเพื่อนขึ้นไป จบจบ เอา Silent Follower Thunder และไอติมโซดาของเขา ย่า <laughs> ไม่นะ จับขัง ล็อกเลย มันนี่ Fizz up level งับ ยอมสิครับ จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เจอทันเดอร์ ตาโต ดูการ์ดหน่อยสิ อืม หลักๆอ่ะ เราต้องมี Fizz นะ Fizz ต้องมาให้ไว เอ้า ไม่มี Fizz แรลลี่ เราผ่านอะ turn ของฉัน จั่วการ์ด ผ่านก่อน
Can see the Demacian border from here.
เอาขึ้นมาด้วย Come on
Look out for reavers!
ป้อง รอบที่สามจั่วการ์ดได้ stand alone จะจั่วกันไปถึงไหน
Nothing escapes my watch.
ฮะ สวิง จบ turn จั่วการ์ดอ้ยามาแล้ว ฉันเลือกนาย Fizz
Oh boy, here I go!
ใช้ปืนใหญ่ทำให้ Fizz เป็น elusive
Wanna see a trick?
อันนี้ด้วยปั๊บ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 
Ready the torches!
โอเค จะได้แบบ alone ตูมตูม
Alert the village!
มาแล้วลุง ใจดี
This'll take the chill off.
อันนี้สีเขียวเป็นน้ำใบเตย บวกสามสาม เดี๋ยวถึง turn ของเราอ่ะห้า damage เจ็บๆ มาและ ตัว stack โหด
We fight for one Freljord!
แต่ของเราโหดกว่า บวก สองสอง
Strength in grace, beauty in
ไม่โจมเหรอ ไม่โจมก็ไม่โจม turn ของฉัน จั่วการ์ด เอา Fizz ขึ้นไป บวกหนึ่งหนึ่ง ทำให้ Fizz เป็น elusive ปึ้ง หยับแยบ
Thought me smell something.
ไอตัวนี้จะบวกสามศูนย์ถ้าถือคอร์สแปด เราจบได้แล้วเนี่ยแลลลี่ เหมือน เขายังมีอีกตัวนะครับ
Pray.
แต่ว่ากันไม่ได้หรอก อยากไหล <laughs> ยังไม่ถึง turn ของนาย มันคือ turn ของฉัน กิ้วกิ้วแปดสามยี่สิบสี่ ซี ซี ดับเบิลยู พี ค่ะ ฟีโอรา จึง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 โอ้โห Fizz สองตัว ดูดีครับ โอเค ตาโต Fizz ตัวที่หนึ่ง พุ่ ชน เด็กนี้จะเป็นแบบบาเรีย แล้วก็ให้เอ็กโซเดียจิ้ม จั่วการ์ด
Come, boy.
ทำไมเสียงเหมือนหมาเลย เอ้า พังพรภู จั่วการ์ด แล้วการ์ดที่จั่วออกมาจะเป็น fleeting
We go.
มิโก้ มาอีก
Ready, boy?
ทำไมเห่าอ่ะ บวกหนึ่งหนึ่ง
Something the matter?
เราต้องตายด้วยกัน ปังปัง ผ่านจ้า เทิร์นของฉัน จั่วการ์ด จั่วการ์ด ต้องใช้เทียบที่เป็น fleeting เลือกโกการ์ด
Deal me in. All that glitters.
โป๊ะ
Good dog.
จอห์นวิกไม่ถูกใจสิ่ง นี้
I walk the space between worlds.
ฟิตต้องลุยเดี่ยวแล้ว
Gotta trust your instincts.
ฉันบูการ์ด
I'm ready.
I'm ready เฮือจบเทิร์นหืม
These woods protect their own.
ไอตัวกวางเนี่ยมันจะบวกพลังโจมตีไปเรื่อยๆ
Keeper, our lands need us.
ต้องใบซะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
Petricite protect.
follower ไม่ค่อยจะมี ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ต้องดูไปก่อน โอ้โห
So I go.
Who goes there?
ไม่นายวางผิดถูกต้อง
Track them down.
โถมกระหน่ำ ใช้พิกการ์ดเพื่อจั่ว หา follower
Let 'em think it's luck.
ตอนนี้ก็ต้องรับสภาพไปก่อน โป๊ะ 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 เฮ้ย เจ็บ ขอละ จั่วการ์ด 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 แล้วก็จั่วการ์ด เทียบ up level
Looks like I'm on a hot streak.
นี่แน่ได้มาตัวหนึ่ง มาเลยกันต่อบวกสองสองให้กับเทียบ
For the honor of my house.
บลูการ์ดทำงาน
Soak it in.
เม้มปากดังเป๊ะ ได้ทับ
The Kinkou protect those who keep the balance.
แย่แล้ว รักมา อย่างนี้เขาเอารัก มาบล็อกนะเนี่ย
Just show me an ally in need. I'll be there.
ไม่ตายอ่ะ ใช้ปืนใหญ่ นั่นแหละ เตาะมาเลียซะ
I'm a people person.
โป๊ะ
I fail.
จากนั้นเราก็จะให้ ที เอฟ กับ Fizz ขึ้นไปโจมตี Let's go
Looks like trouble.
Attack แน่นอนว่าจะต้องเป็นน้อง กวางนั่นแหละ
My life for these lands!
อายาอายา Stand Alone จะหายไปสองใบเพื่อจั่วการ์ด การ์ด spell โอ้โห ความพิโรธของเทพลา ไม่นะ ซีดเลย ยังไงก็คือต้องตายอ่ะ ไม่รอด อันนี้ ก็จะเป็นเลสเนาะ ให้กับ Fizz Fizz up level แล้วก็นี่ด้วย ก็จะเป็นโกรการ์ด โกรการ์ดก็จะ stun stun ลัก
Gotta trust your instincts.
เฮือกสุดท้ายของ ที เอฟ
Dead in their tracks.
นี่ แปะเขาให้ จากนั้นก็โป๊ะ เม้มปากหนึ่งทีครับ ไม่บาเรียมันไม่แตก คือ
Excuse me.
ทำดีที่สุด แล้ว
Pushing my limits!
ลัก up level Final Spark ขอดูการ์ด spell หน่อย
Found one!
ปึ๊บ โอ้ โทษ เกมนี้ตึงครับ
These woods protect their own.
ปาดเหงื่อ เลย
Keeper, our lands need us.
งั้นต้องไซเลนเดี๋ยวนะ Fizz ต้องได้โจมตีถึงจะได้ฉลาม ไปก่อน
A world without magic!
อ่า ก็มาดีครับ ผมนี่เตรียมดีฟแล้ว จึงจึงจึงกระโดดหลบแบบดิจิตอล
I find them unworthy.
อย่าโจมนะคิดดีๆ ตายเลยนะ นั่นแหละถูกต้อง เถินของฉัน จั่วการ์ด มาบอกมา บอก
There is no dispute.
This is my choice.
เอ้า มาเรีย
I won't stand by!
เชนก็อัพเลเวล
Our wills align.
สายลิน งั้นเราต้องใช้การใบนี้ ให้ Fizz ลงมา หนีไปเจ้า Fizz เวฟ
A duelist is poised, composed, precise.
โหฟิโอล่า ขึ้นไป
Bright and sharply focused.
โอ้ยปัดเหงือกตัวเยอะ
There is no dispute.
Nice.
เพื่อ เพื่อ ได้ปลาฉลาม จากนั้นก็แรลลี่ ขาดหนึ่ง <laughs>
To the briny deep!
เอ้ย เธอหน้า เราต้องชี้ชะตาแล้ว ว้า ว้า เพราะว่าเราเชื่อมั่นในเด็กยังไงล่ะ วู้ ซี ซี ดับเบิลยู ที ค่ะ <laughs>
Got 'em!